ยิ่งใหญ่อลังการสมกับเป็นเบอร์ต้นๆของธุรกิจโรงงานรับผลิตและสร้างแบรนด์แบบครบวงจรชื่อดังของเมืองไทยสำหรับบริษัทอินทาราเฮิร์บจำกัด ที่บริหารงานโดยคุณชนนิการอินตะ นักธุรกิจรุ่นใหม่ตัวท็อปของจังหวัดตาก ผู้ที่อยู่เบื้องหลังผลิตภัณฑ์และสินค้าต่างๆมากมาย ที่ล่าสุดทุ่มงบไม่อั้น จัดใหญ่ตอกย้ำความสำเร็จของธุรกิจ ด้วยการเปิดโรงงานใหม่เพิ่มขึ้นอีกหนึ่งแห่ง ที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก ไปเมื่อวันที่ 16 พฤษภาคมที่ผ่านมา โดยในช่วงเช้าทางคุณแจงได้ทำการนิมนต์พระสงฆ์มาทำพิธีถวายภัตตาหารเพลและต่อด้วยช่วงเย็นกับการแสดงคอนเสิร์ตจากวงดนตรีชื่อดัง และร่วมรับประทานอาหารโต๊ะจีน โดยมีเจ้าของแบรนด์ที่ผลิตสินค้ากับทางบริษัทเข้ามาร่วมงานกันอย่างคับคั่งสำหรับใครที่สนใจอยากมีธุรกิจเป็นของตัวเอง ภายใต้การผลิตที่มีคุณภาพและมาตรฐานที่ดี กับบริษัทอินทาราเฮิร์บจำกัด สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook อินทาราเฮิร์บโรงงานผลิตอาหารเสริมแบบครบวงจร
สวัสดีค่ะ ชื่อชนนิการนะคะ เป็นเจ้าของโรงงานอินทราเฮิร์บเนาะ อันนี้ก็เป็นแห่งที่2ของเราแล้ว ก่อนหน้านี้เราก็มีโรงงานขนาดเล็ก1โรงงานแล้วนะคะ แต่ตอนนี้คือเราก็ขยับขยายลายผลิตเพื่อให้รองรับการผลิตได้มากขึ้นนะคะ ตอนเช้านะคะก็จะเป็นช่วงงานบุญนะคะ เป็นพิธีสงฆ์ปกติเลยนะคะ ตอนเย็นก็จะมีการกินเลี้ยง แล้วก็มีพวกเหล่าเจ้าของแบรนด์นะคะ มาร่วมแสดงความยินดีด้วยค่ะ อยากปรับปรุงอยากพัฒนาให้มันดีกว่านี้ แล้วก็เทคโนโลยีใหม่ๆค่ะ เข้ามาแล้วก็ก่อนหน้านี้คือโรงงานของเราเป็นโรงงานขนาดเล็ก เครื่องจักรอุตสาหกรรมไม่สามารถเข้าได้แล้ว เราต้องขยับขยายลายผลิต แล้วก็ตอนนี้คือออเดอร์ของเราเป็นจำนวนเยอะมาก เราต้องขยับขยายลายผลิตนะคะรู้สึกดีใจมากๆค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าเขาเป็นคู่ค้าที่ดีและเขาไว้ใจเราตั้งแต่แรกที่แบบ มั่นใจเลือกโรงงานของเราอะค่ะ โรงงานของเราคุณภาพแน่นอน ตอน test กับสินค้าของจริงอะค่ะ เป็นเหมือนกันแน่นอน ไม่มีแบบว่า test เป็นอีกอย่างหนึ่ง test ได้ผล ตอนขายจริงไม่ได้ผลเนี้ยค่ะ ซึ่งเราไม่ทำแน่นอนเพราะว่าหนูเคยเป็นเจ้าของแบรนด์มาก่อน จะไม่ทำแบบนี้กับลูกค้าแน่นอน เชื่อมั่นได้เลย แล้วก็เรื่องการตลาดเราสามารถแนะนำให้ได้เต็มที่เลยค่ะ สามารถทักเข้ามาปรึกษาได้เลย เดี๋ยวทิ้ง ID Line ไว้แล้วก็เบอร์โทรไว้นะคะ ของเราสามารถปรึกษาฟรีได้เลยค่ะ มี budget เท่าไหร่ มีงบประมาณเท่าไหร่ สามารถคุยกันได้เลยค่ะ ของเราถ้าเป็นอาหารเสริมนะคะ เริ่มต้นที่ 40,000 บาทนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นเครื่องสำอางเริ่มต้นที่ 10,000 บาทค่ะ ถ้าอยากมีแบรนด์เป็นของตัวเองนะคะ เราต้องรู้ก่อนว่าเราอ่ะชอบอะไร อยากทำอะไร แล้วเราถนัดด้านไหน อยากขายอะไร เราขายอะไรได้ค่ะ แล้วตลาดเราเป็นตลาดกลุ่มไหน ถ้าเราไม่รู้จริงๆ สามารถเข้ามาปรึกษากับทางโรงงานของเราได้ค่ะ สามารถแนะนำได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อน้องเตยค่ะ เจ้าของแบรนด์พุ่มบุตรนะคะ ก็รู้สึกดีใจมากนะคะ ที่ได้มาผลิตสินค้าที่โรงงานอินทราเฮิร์บกับพี่แจง ก็บริการดีมากนะคะ สารสกัดเราได้รู้หมดนะคะ การผลิตขั้นตอนคือเรารู้หมดทุกอย่าง ก็คือเขาใส่ใจกับลูกค้ามากนะคะพี่ แล้วก็ทำให้เราประทับใจที่สุด แล้วก็อยากเชิญชวนเจ้าของแบรนด์และคนที่อยากจะเป็น CEO หน้าใหม่ๆนะคะ ให้มาผลิตที่โรงงานอินทราเฮิร์บได้เลยนะคะ ก็คือประทับใจมากๆ แนะนำเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะเอิญนะคะ หรือว่าที่ใน TikTok เขาเรียกว่าแม่เอิญนะคะ เพราะว่ามีน้องมาแล้วนะคะ ก็คือผลิตสินค้านะคะนั่นก็คืออาหารเสริมนะคะบาร์นี่เอสนะคะ เป็นเจ้าของแบรนด์นะคะ รู้สึกดีใจแล้วก็รู้สึกอบอุ่นนะคะ เพราะว่าพี่เจงนะคะ แล้วก็แอดมินทุกคนเป็นกันเองมาก ๆเลยนะคะ ให้คำปรึกษาดีมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเรื่องแจกแจงสารสกัดนะคะใส่อะไรลงไปบ้างนะคะ แล้วก็เวลาเรามีคำถามนะคะ ก็จะตอบแบบรวดเร็วทันใจมากๆเลยนะคะ แล้วก็ขอเชิญชวนนะคะ ใครที่อยากจะมีผลิตภัณฑ์ของตัวเองสินค้าของตัวเองนะคะ ก็คือ อยากให้เปิดใจนะคะ เลือกโรงงานอินทราเฮิร์บนะคะ เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกด้วยนะคะ เพราะว่า ทำแล้วแบบขายแล้วปังขายแล้วรวยนะคะ เพราะว่าคุณภาพจริง ๆ ค่ะ
เป้นะคะเจ้าของแบรนด์สิรินะคะ เป้อะขอแสดงความยินดีกับพี่แจง แล้วก็ดีใจมากๆนะคะ ที่พี่แจงมาถึงทุกวันนี้นะคะ เป้จะบอกว่าบริษัทอินทราเฮิร์บเนี่ยมีพนักงานแล้วก็การตลาดและก็ให้คำแนะนำดีมากๆทุกขั้นตอนเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นด้าน เรื่องบัญชีเราขอคำแนะนำทุกอย่างอ่ะพี่เขาแนะนำให้ทุกอย่างเลยค่ะ ต้องเรียนเชิญพี่ๆทุกคนนะคะ หรือว่าน้องๆทุกคนนะคะ ที่แบบอยากจะเป็นเจ้าของแบรนด์ หรือว่าอยากจะมีสินค้าเป็นของตัวเองอะแนะนำที่นี่เลยค่ะ
ค่ะยอดขวัญนะคะเจ้าของแบรนด์เพอริลิสแล้วก็พอลลาลิสนะคะ วันนี้นะคะก็มาร่วมแสดงความยินดีนะคะ กับพี่จุ๊บแจงนะคะที่ได้ เปิดโรงงานแห่งใหม่นะคะ ค่ะ ก็ความรู้สึกนะคะก็ ดีใจแล้วก็ประทับใจมากๆนะคะ ที่ได้แบบมาเจอกับโรงงานที่นี่นะคะ เพราะว่าพี่ๆที่เนี่ยค่ะ ดูแลดีนะคะ ค่ะ แล้วก็สำหรับใครนะคะที่อยาก ผลิตสินค้านะคะ ที่ได้มาตรฐานแล้วก็เจ้าของโรงงานดูแลดีนะคะ แนะนำที่บริษัทนี้เลยนะคะอินทราเฮิร์บค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ แอมนะคะ เป็นเจ้าของแบรนด์แอมมิพัทนะคะ ก็ดีใจนะคะที่ได้รู้จักโรงงานนี้ โรงงานนี้ได้รับมาตรฐานดีมากๆเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ ปลอดภัย ใครที่อยากจะผลิต ผลิตภัณฑ์นะคะ แนะนำโรงงานอินทราเฮิร์บเลยค่ะ
สวัสดีค่ะบิวนะคะ มาจากแบรนด์บิลีฟค่ะ เป็นแบรนด์น้องใหม่นะคะเพิ่งเข้ามาร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับทางโรงงานนะคะ ก็คือ ความ ประทับใจที่เกิดขึ้นนะคะ เราเริ่มจากที่เราไม่รู้อะไรเลยนะคะ ก็คือทางโรงงานไม่ว่าจะเป็นแอดมินคนดูแลก็คือดูแลดีมาก ให้คำตอบทุกอย่างที่เราถามได้อะค่ะ แล้วก็แก้ปัญหาช่วยกัน แล้วก็ตอบคำถามไวมากค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อบีนะคะ มาจากแบรนด์ BA Plus ค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อวันนะคะ มาจากแบรนด์โซมิดี้นะคะ แล้วก็ BS Plus สองคนนี้เป็น partner ด้วยกันค่ะ ดีใจมากนะคะ วันนี้ที่มาร่วมแสดงความยินดีกับบริษัทอินทราเฮิร์บนะคะ วันนี้นะคะดีใจมาก เราอยู่กัน2 ปีแล้วนะคะ ที่อยู่กับพี่แจงและพี่แจงก็คอยให้คำปรึกษาพวกเราได้ดีมากนะคะ คอยใส่ใจทุกรายละเอียด แล้วก็ให้คำปรึกษาได้ดี ใครอยากผลิตสินค้าหรือว่าผลิตภัณฑ์อะไรก็ฝากบริษัทอินทราเฮิร์บด้วยนะคะ ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ น้องน้ำมาดามนะคะ อยากจะบอกว่าใครที่อยากทำแบรนด์นะคะ แนะนำเลยเพราะว่าน้ำมาเริ่มจาก 500 กล่องค่ะ ตอนนี้หลัก 500,000 กล่องแล้ว เติบโตมากับที่นี่ 3 ปีแล้ว ที่นี่สร้างคนสร้างงานสร้างอาชีพค่ะ แนะนำเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่อุ๋ยนะคะ เป็นเจ้าของแบรนด์ บูเอสพัทนะคะโกโก้ LS นะคะ โซเน่แล้วก็ดีท็อกดีเน่ค่ะ <laughs> ก็ของเรามันมากกว่าความไว้วางใจอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าจุดเริ่มต้นของเราอะจุดเริ่มต้นของเรามาจากตัวแทนนะคะ จากการตัวแทนแล้วสู่เจ้าของแบรนด์ ในการผลิตของโรงงานอินทราเฮิร์บเพราะว่าถ้าหนึ่งเลยถ้าเราไม่มั่นใจเราไม่สามารถ ข้ามมาสู่จากการเป็นตัวแทนและเป็นเจ้าของแบรนด์ขนาดนี้นะคะ ทุกความไว้วางใจแน่นอนค่ะสำหรับแม่ค้าหน้าใหม่ที่อยากมีแบรนด์ของตัวเองไฟแรง แน่นอนว่าอยากได้แรง support ที่ทำให้แบรนด์ตัวเองติดตลาดเด่นดัง แล้วก็แตกต่างกับที่อื่น แล้วก็โรงงานอินทราเฮิร์บสร้างเศรษฐีหน้าใหม่มามากมายไม่แบบนับไม่ถ้วนนะคะ และคุณอาจจะเป็นเศรษฐีคนต่อไปก็ได้ค่ะ แนะนำค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ พวกเราก็ขอขอบคุณสำหรับโรงงานอินทราเฮิร์บนะคะ ที่สร้างแบรนด์ดีๆ สินค้าดีๆ ให้กับพวกเรานะคะ ก็ขอให้โรงงานอินทราเฮิร์บผลิตสินค้าออกมาแบบนี้ได้ตลอด แล้วก็ขอให้รวยๆนะคะ ขอให้ปังๆนะคะ CEO หน้าใหม่ที่เข้ามารีบเลยค่ะ บอกเลยว่าสุดยอดแน่นอน ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ